โซ่ไอ้เหี้ยกูจะเหลือเหี้ยเลยเนี่ย
ไม่ใช่แล้วปาล์มไม่ใช่แล้วและไอ้เหี้ยมึงเดี๋ยวพี่เจอพี่ซีดด้วยมึงเห็นปะ เจอพี่ซีดเลย
เกลียดเกมอะไรมันก็เครียดเลยไปเล่น อาร์ วี ดีกว่า
พี่
ไอ้แชมเบอร์โลมากแปดสิบแปด
อ่ะเหี้ย
Last player standing.
สัตว์
Move in after I strike. That's
มี skill ฆ่าฆ่าตัวตายวันเนี้ยไม่มีเลย
คือท้อแล้วอ่ะยังไม่
ท้อแล้ว กูเห็นเวลมันกูก็ท้อแล้วอะ
หมดกำลังใจเลยเราไปเล่นไอ้นี่กันเถอะ
ไอ้ควายโง่ที่
เก่งมากอ้าวชิ
เกพระนคร
รู้ไหมทำไมทำไม
อดทนไว้แล้วเราจะ
หลังหลังหลังนมผงหลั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 ง
One enemy remaining.
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตายละตายละตายละ
นั่นแหละ
ขวา
Time to jump.
โอเค
ตายแล้ว
สวยป่ะจงรู้ไหมทำไมมึงตาย
ทำไม
มันตายมาถูกค่ะ
Good try.
มองมันหลอนน่ะเพื่อนเดี๋ยวนะ
สัตว์
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคนตายเมื่อถูกฆ่า
ไอ้ยาอันตีกูจะมาวะกูจะตะโกน
เอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบเกณฑ์เกณฑ์
กูรู้เลยมึงจะตะโกนอะไรไอ้เหี้ย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
Die.
เจ็บแล้วไอ้สัตว์
Your death portal closed.
นั่นแหละนั่นแหละจัดไป
Last player
โอ้ย
สวย
ปิดเพลงก่อน
เหี้ยพี่ผิดเพลง
จากอะไรขนาดนั้นวะไอ้เหี้ยอันเล็
เพิ่มเพิ่มสมาธิไอ้เหี้ย
เฮ้ยเออ
โอ้ยเหี้ย
Bye, have a great time.
One enemy remaining.
เหี้ยปาล์มยิงมันแฮกเลยสัตว์เฮ้ยระวัง
กูไม่เห็นมันกูสแปม
เอออะไรยิงยังไงแฮก
วอแปลกๆอ่ะเอาตัวนี้อ้าว
Thirty seconds left.
เอ๊ะ
Don't worry. I got the
ว้าเป็นงั้นวะ
ดิ
ไม่มันเป็น reflex ไอ้เหี้ย
ตัวข้านี่คือสาตา มีเหล็กกล้าเป็นโลหิต
ข้างหลัง
จิตเป็นแก้ว
I'll return.
ขออยู่ข้างหลังเขียนเขาจะไหมไอ้ที่อ่ะ
เฮ้ยกูโดนย่ามันยิงไม่โดนนี่
Last player standing.
Bam.
One enemy remaining.
Bada bop boom pow.
มันเจ็บ
ไอ้เหี้ยอยู่มึงอยู่เหี้ยมึงยังเลิกเหรอไอ้เต๋อ
เจอพี่
ที่เราต้องไปเข้าคอร์สการเลี้ยงแบบ
เฮ้ยย้ายที่ย้ายที่อยู่คน
ไปมิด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 
มาเก็ตไอ้ปั๊ม
ไอ้
Stand aside.
แคทวอล์กแคทวอล์ก
ไอโซดิฟไอโซดิฟไอโซดิฟไอปาปาอติอติ
ปังไอ้ไอ้ตีตี
กลางอาณาเขต
Spike planted. Planted.
อ้าว
สกายเป็นคนแพน
領域展開。無料空所。
เจ้าปวดหัว
ไอ้ยี่ปา
โอเค
เดี๋ยวกลางอาณาเขตยังพูดไปเสร็จเลยจะไม่กลางเลย
Please do not mistake my
เอากูกลางแล้วมันมีมาฟันกูยังโอเคนะไป
เฮ้ยเฮีย
เมื่อกี้
อะไรเขียนอะไรวะขี้โม้ยฝ่ายเลยเนี่ย
อาณาเขตหนึ่งหนึ่งกำลังพูดชื่อทางไม่จบเลย
อย่าพีต่อไปเนี่ย
ชีพีคพีค
ต่อพี่ต่อ
ดีดีเฮียอีโก้พวกโกจุดไม่อยู่อยู่แล้ว
You want to play? Let's play.
สโลว์ออฟเฮียเลย
เออเออเออ
เอ้ย let's go
One enemy remaining.
Three.
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเฮียมันยิงกู
Is that their best?
ไอ้เหี้ยกูจะทำเป็นร่างกูจะทำเป็นร่างปลอมมันยิงกูเหี้ย
มันยิงหมดนะไอ้เหี้ย
กูยิงหมดอะกูเห็นอะไรเมื่อกี้กูเห็นอะไรขยับกูยิงไว้ก่อนอะ
ยิงทุกสิ่ง
สนแล้ว
ที่ขวาง
รู้อยู่ใช่ปะ
เฮ้ย
แม่นแม่น
Time to jump.
ฟ้ามันจะขึ้น window เป็นพวกเออ window
อุ้ยจวงหลังหลังหลังจวง
Show me a target.
มันตายแล้วไอ้เหี้ย
โจพีค
ตัวพีค
โจพีค
ยิงโจพี
ยิงจบ
เจ็บเลยเนี่ย
Time to stock back up.
กระโดดยองๆเลยอะ
กูนะ
กูเลยกูเลยให้บอลล็อกให้
You had your fun.
Enemy defender
ไปเลยเพื่อน
เฮียวันแท็บอ่ะวันวันแท็บวันแท็บ
โปโนแฟกโปโนแฟก
โปโนแฟก
เออ
อะไรวะโปโนแฟก
โจพีคว่ะ
Last round in the half.
โอโนแฟก
โปโนแฟก
They're doing the same.
เร็วเกินกูว่าเราจะเล่นแรงได้เหรอวะ
ไม่ได้แล้ว
Time to pick
กลัวไม่ได้หรอก
ถ้าเล่นแรงก็จะเล่นอย่างนี้แหละ
Spike drop.
ไอ้ลูกพระนครนี่
เอช็อตทรีทรีทรี
ว้าโดนหัว
One enemy remaining.
ได้มั้ง What?
But I could not help myself.
กูแค้นกูแค้นมันเอามีดฟันกูกูแค้น
เฮียเหตุผลการใส่แว่นของคุณนี่มันช่างสุดยอดจริง
ทำไมวะ
เหตุผลการ
ถ้ากูไม่ใส่แว่นกูต้องใส่หน้ามึง
โอเค
แมวตื่นเลย
เฮียแมวตื่นเลยวะ
ยิงเพื่อนกูเหรอครับ
โก้
อย่ามายิงเพื่อนกูครับ ไม่ชอบครับ
มันแฟงเร็ว
ซ้ายแฟงตัวหนึ่ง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 
เวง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 
เวไปเลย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 
Out of charges.
ไปกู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 ไป
ไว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 
มีเลย
ไวไว
เออมีนี่ไงสองตัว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 
สองตัวเลยเพื่อน
Even with numbers,
เฮ้ยกูได้เซตอีออนเอาไม่ใช่ไอ้สัตว์อีออนปลอมไอออนปลอม
อีออนปลอม ปืนกูไอ้อะ ปืนฟรี
ไอ้มายืนเต้นที่อะไรข้างกูเนี่ย
Last player standing.
เฮ้ย
Spike down mid.
ปืนฟรียังไม่ได้ยิงเลยปืนฟรีมึงอะ
Water rising.
หัวป่วยอะไรนะ
อุ้ยแรงจังอะลูก
อุ้ย
I am not feeling
ที่บ้านแม่งจอสองร้อยเหรอวะไอ้เหี้ย
Reloading.
สองร้อยบาท
ปวดสองร้อยบาทมันสองร้อยเฮิร์ต
ใคร Vandal ไหมอยากซื้อโอดิน
อ่ะแกแกแลกกับของก็ได้
มามามาเอามาเอาไหนไม่ได้เก็บออมมา
skin สวยดีดีว่ะ
เอ้ยเกมนี้น่าจะทำแบบฟันกระสุนได้เนาะแบบโคตรเท่
นี่มึงเบียวเหี้ยอะไรวะ
กายาให้ข้านั่นคือสาตา
เลด
โอ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ยทำไมมันโดนน้ำเจ็ดสิบสี่วะไอ้สัตว์เลยดู
สกายเก้าเก้าสกายเก้าเก้า
บวกสิบสี่บวกสิบสี่บวกสิบสี่
ยังไงมาบวกสิบสี่
กูไม่รู้ปืนกากเหี้ยปืนพังไอ้ปาล์ม Vandal นะเว้ยไอ้เหี้ยยิงโดนตัวละสิบสี่
มันเดาโดนอะไรมาบวกสิบสี่
ปืนพังไอ้เหี้ย
โอ้ย timing
ตัวนี้ low ตัวนี้ low เก้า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 
บวกสิบสี่บวกสิบสี่
สิบสี่เป็นร้อยสิบสาม
ไงก็ต้องขึ้น
เอจีเหี้ย
อีจี
เอ
ที่มันพิมพ์กัดมัน
เกไก
Defenders win.
ไอ้เหี้ย
ไอจี
สัตว์
เยดเยดลีซี่อีซี่มึงไปลากถึงลาวนี่หรอไอ้เหี้ย